ถึงในตอนนี้คงมีคำเกิดขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายองค์กร เป้าประสงค์ กลยุทธ์องค์กร การบริการองค์กร โครงสร้างองค์กร กระบวนการทำงานไปสู่การจัดทำแผนกลยุทธ์ขององค์กร แล้วก็นำ digital solution เนี่ย การแก้ไขปัญหานำดิจิตอลเนี่ยเข้ามาใช้ในองค์กร สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราจะเชื่อมโยงมันเข้ามาได้ไงครับอาจารย์ มันเยอะมากเหลือเกินครับ
ครับผมครับก็ในตอนนี้เราคงจะต้องถึงเวลาแล้วนะครับที่เรามาเชื่อมโยงตั้งแต่เรียกว่า เป้าหมายองค์กรจนไปถึงเรื่องของเทคโนโลยี infrastructure คำถามคือเราจะเชื่อมมันได้อย่างไรเนี่ยเราก็ต้องมาถอดรหัสทีละขั้นก่อนนะครับณตอนนี้ผมยกเป็นตารางขึ้นมาให้ท่านเห็นนะครับ แล้วผมใช้คำว่า worksheet นะ worksheet พวกนี้ ยกมาถึงห้า worksheet แต่เราค่อยๆมาดูด้วยกันนะฮะเมื่อให้เพื่อไม่ให้มันยากเกินไป
ครับผม
worksheet ที่หนึ่งเราจะใช้ชื่อว่า business objective worksheet ก็คือต้องรู้ในเรื่องของเป้าหมาย นะเรียกว่า business goal เป้าประสงค์เรียกว่าการถอดรหัสจากเป้าหมายให้กลายเป็น ตัวเป้าประสงค์ระดับย่อยนะครับดังนั้นหนึ่งเป้าหมายอาจจะมีหลายเป้าประสงค์แล้วตรงนั้นเนี่ยก็ต้อง hook หรือว่าต้องต้องวางไว้อยู่บน business service อะไรนะครับผมจึงอยู่ในตารางจะท่านจะเห็นว่ามี business goal ถอดรหัสไปสู่ business service และ business objective และที่สำคัญก็คือจะต้องมี owner หรือคนที่ดูแลรับผิดชอบตัวเป้าหมายอันนี้ บนเป้าประสงค์ที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดความเสี่ยงไม่ว่าเป็นเรื่องของการลดต้นทุนไม่ว่าเป็นเรื่องของเป้าประสงค์ในการเพิ่มประสิทธิภาพ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะต้องมี owner และต้องมีขั้นตอนกระบวนการทำงาน ในการที่นำสู่การปฏิบัติครับอาจารย์นี่คือตารางที่หนึ่ง
โอ้โหนี่แค่ตารางที่หนึ่งนะครับ แต่สิ่งเหล่านี้ทำให้ผมคิดอย่างหนึ่งว่าคนที่จะมาดูแลองค์กรดิจิทัลได้ ลดความเสี่ยงของดิจิทัลได้ ต้องเริ่มต้นว่า ต้องรู้จักองค์กรตัวเองให้อย่างดี แล้วก็อย่างถ่องแท้และลึกซึ้งก่อน ไม่งั้นก็เป๋ไปหมดเลย กว่าจะไปถึง process อื่นนี่ก็เป๋ไปตั้งแต่ต้นเลยนะครับ คราวนี้จากตารางแรกไปแล้ว worksheet แรกแล้วอันที่สองแล้วครับ
ครับผมเมื่อเรา ถอดตัวเป้าประสงค์ให้เป็นรูปธรรม โดยการใช้คำว่า business process หรือขั้นตอนเนี่ยว่าขั้นที่หนึ่งใครทำอะไรขั้นที่สองใครทำอะไรตอนนี้มันเริ่มจับต้องได้แล้วนะว่าใครทำอะไรอยู่ที่ไหนเมื่อไหร่และมันจับต้องได้ตรงที่ว่ามันทำไปเพื่อเป้าประสงค์อะไรนั้นตาตารางที่หนึ่งเนี่ยก็อาจจะดูแล้วยากที่สุดแต่ถ้าทำได้แล้วเนี่ยตารางอื่นจะง่ายไปหมดเลย
อืม
นั้นตารางที่สองเนี่ยบน Business Objective นั้นหรือขั้นตอนกระบวนการทำงานนั้นเนี่ยมันถูกขับเคลื่อนโดยขั้นตอนอะไรบ้าง และที่สำคัญก็คือมันจะมีขั้นตอนใดที่ใช้แอปพลิเคชันเข้ามาได้บ้าง
อืม
สมมุติเรามี ยี่สิบ ขั้นตอนแอปพลิเคชันช่วยไป สิบห้า ขั้นตอน เราก็สามารถจะมองเห็นแล้วล่ะว่าแอปพลิเคชันตัวนี้มาช่วยใน สิบห้า ขั้นตอนนี้ บน Objective นี้และ Owner คนนี้คุ้มหรือไม่คุ้มในการที่จะมีแอปพลิเคชันตัวนี้มาช่วย และในตารางถัดไปนะครับอาจารย์ คือเราสามารถจะถอดรหัสอีกทีนึงว่าจากแอปพลิเคชันตัวนี้แอปพลิเคชันตัวนี้เขาต้องการกินใช้หรือเขาต้องการใช้ข้อมูลอะไร และเขาจะมี output เป็นข้อมูลอะไรนั่นเอง ในตารางที่เรียกว่าตัว Application Touchpoint Worksheet นะฮะ และในตารางถัดไปเมื่อรู้แล้วว่า Data ตัวนี้มันอยู่ในแอปพลิเคชันใด เราสามารถที่จะทำในเรื่องของ repository หรือว่าตารางจัดการ Data ทั้งหมดขององค์กรได้ ว่า Data เหล่านั้นมีใครเป็น Owner แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลง มีการตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ มีโครงสร้างหน้าตา Data เป็นอย่างไร นี่เราไปถึงตารางสุดท้ายก็คือเทคโนโลยี Infrastructure ที่เราจะลงทุนมันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Data Center ทั้งในเรื่องของ Cloud Computing เรื่องของ ไอ โอ ที เรื่องของ Wi-Fi Wireless นะฮะ ว่าเราลงทุนไปแล้วคุ้มหรือไม่คุ้ม ดังนั้นเราสามารถที่จะใช้คำว่า trace ตั้งแต่ trace ก็คือติดตาม ตั้งแต่ตัวเป้าหมายไปถึงเป้าประสงค์ ไปถึงบริการ ไปถึง process ไปถึง application ไปถึง Data แล้วไปถึงเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้อง แล้วย้อนกลับมาว่าสิ่งที่ทำทั้งหมดเนี่ยคุ้มไม่คุ้ม อันนี้แหละครับเป็นการจัดการเชิงกลยุทธ์ที่จะเอาทั้ง Business Application Data และเทคโนโลยีพากันไปด้วยกันและบรรลุเป้าหมายขององค์กรครับอาจารย์
ว้าว เรียกว่าจริงๆแล้วอะเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาแทน Jobs อาจารย์เคยบอกไว้แทนงาน แต่คนต่างหากครับที่ต้องพัฒนาตัวเองและเข้าใจข้อมูลที่เกิดขึ้นในองค์กรอย่างแท้จริง เทคโนโลยีถึงจะเกิดประสิทธิภาพอย่างสูงสุดครับ ในตอนหน้าเราจะดูวิธีการนำไปใช้อย่างเป็นรูปธรรมกันครับ